ถ้าไม่มีผู้ใดคัดค้าน
ฮึ ทำไมใครกันบังอาจเสนอปลดฮ่องเต้ผู้เป็นรัชทายาทโดยชอบธรรม ทั้งยังไม่ได้ทรงกระทำผิดเรื่องใดเลย ฮึ เช่นนี้มันคือกบฏ
วันนี้ใครคอยตามข้า จะมีชีวิตอยู่ได้ ใครขวางข้าตาย
โอ้โหใต้เท้าใต้เท้าใต้เท้าวันนี้มาเลี้ยงสังสรรค์ไม่พูดถึงเรื่องการเมือง <laughs> อย่าพูดเรื่องงานเลยนะ <laughs> อย่าพูดเลย
ท่านแต่งวนอย่ามีโทสะเลย
ใช่ใจเย็นๆเถอะนะ
ใจเย็นไว้ก่อนนะท่านนะ
เย็นไว้เถอะ
กลับ โจรเท่าตังโตะ อย่าคิดกำเริบนัก ไป
ที่ข้าพูดเมื่อตะกี้นี่ถูกต้องหรือเปล่าล่ะ
ท่านตังโตะภัยสิบขันทีเพิ่งจะสงบราชกิจยังข้างค้างรอให้สะสางอยู่ ยังไม่เหมาะจะมีการเปลี่ยนแปลงให้เกิดความวุ่นวาย
เฮ้ยที่ข้าเสนอนี่เพื่อชาติเพื่อประชาชนจะว่าวุ่นวายได้ยังไงเล่า
ผิดไปแล้วละท่านตังโต เมื่อครั้งนั้นราชบุตรช้างอี้อ๋องเถลิงราชสมบัติแค่ยี่สิบเจ็ดวันเท่านั้นก็ทรงทำความผิดนับพันข้อทีเดียวจนกระทั่งอุปราชหัวกวง ต้องทูลเชิญพระเจ้าซวงเต้เถลิงราชแทน แต่ฮ่องเต้องค์ปัจจุบันนี้แม้พระชนยังน้อยแต่ไม่ได้ทรงมีความผิด ท่านเป็นข้าราชการหัวเมืองไม่เคยร่วมบริหารบ้านเมือง ความสามารถก็ต่างกับอุปราชหัวกวงเทียบไม่ติดใหญ่จึงกล้าอาจเอื้อมคิดปลดพระเจ้าแผ่นดิน จริงอยู่ ถ้าใจบริสุทธิ์เยี่ยงท่านหัวกวง ก็ถือว่าทำเพื่อชาติแต่ถ้าหาไม่คือขบฏ
งั้นเจ้าก็ตายเป็นคนแรกกันแล้วกันนะ
<laughs>